ใครพร้อมจะบินกับแม่ เก็บกระเป๋ารอเลยค่ะ เดี๋ยวแม่พาไปแต่ไปนรกนะคะ สวนด้วยค่ะเออตายไปสิสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นมึงแอบอยู่นี่เหรอคะอืมกูเห็นนะคะอืมตายไปค่ะอืมบินค่ะอืมตายไปเจอค่ะอืมความมั่นน่ะอีเวนมั่นเหรอคะอืมอืมอืมตายอืมสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นอืมตายไปค่ะ
คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ออกไปค่ะ
อ่าถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ เที่ยวบินโมะตากแอร์ออนไลน์กำลังจะออกเดินทาง เที่ยวบินนี้ใช้เวลาการเดินทางหนึ่งโคตร กรุณารัดเข็มขัดนิรภัย จุดหมายปลายทางคือ นรก เอาละค่ะ เกมเริ่ม วันนี้เราก็มาอยู่กับสายการบินโมะตากแอร์ออนไลน์นะคะ จุดมุ่งหมายคือนรก ใครจะไปก็มากับแม่ค่ะ บอกเลยถึงจุดหมายอย่างปลอดภัยแน่นอนค่ะ อีไปค่ะ เดี๋ยวเราไปขึ้นเลนบนกันดีกว่า เหมือนอีแพนด้ามันจะกดขี่ข่มเหงเพื่อนเราอยู่นะคะ วันเดอร์อย่าไปยอมมันค่ะ สวนมาเลยค่ะ สู้มัน แม่กำลังไปค่ะ รอแม่ก่อน อีวันเดอร์จัดการมันค่ะ อีแพนด้า อีมาทำอะไรเพื่อนฉัน อีตายไปค่ะ เก่งมากค่ะวันเดอร์ ที่หลังอย่าให้ใครมากดขี่ข่มเหงลูกหญิงอีกนะคะ ไปค่ะ ถึงเวลากลับเลน เอ๊ะไออินนี่เอออืมไม่แน่จริงขี้ขาด เอ๊ะ ไปล่างต่อเลยค่ะ ข้างล่างเขาตีกันค่ะ เราก็ต้องแจมค่ะ เราจะไม่มีทางไม่มีส่วนร่วมในการไฟไม่ได้ มาค่ะ อีอืมมึงตายแน่ อีอืมอีกระทิง อีถึกอืออืมอียิงมาค่ะอืออืมไม่ตายอีเวนเอ้ยอืมเพื่อนกลับบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเคลียร์เลนแล้วเรากลับเลนกันดีกว่าค่ะ อีดอกสนใจแต่เลนคนอื่นเลนตัวเองไม่ดูเลยอีเวนเอ้ย ไปค่ะ วิ่งค่ะ กลับเลนตัวเองบ้างเนอะ เดี๋ยวป้อมจะจำหน้าเราไม่ได้ ไปค่ะ ไปค่ะอ่ะอีนี่มั่นหลงเลนเหรอคะเออฆ่ามันค่ะเออตายไปตายไปค่ะ มันค่ะ อีเวนมาค่ะ อันติแม่มาแล้วถึงเวลาแม่จะบิน ใครพร้อมจะบินกับแม่ เก็บกระเป๋ารอเลยค่ะ เดี๋ยวแม่พาไปแต่ไปนรกนะคะ อีอู้อีแพนด้าโอ้อู้อีห่ามาจากไหนกันก่อน อีห่าเอ้ย ตกใจหมดอีเวนอีนี่นี่อืมเดี๋ยวเจออีห่ามาค่ะ กูตามเลยค่ะ มึงต้องตายค่ะ ข้อหาทำให้แม่ตกใจวันเดอร์อย่าพึ่งค่ะ เงียบๆก่อนเอ๊ะจุๆไว้ค่ะ อืมแพนด้า เอ๊ะอืมอีเวนเมื่อกี้มันทำอะไรกูอืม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 ตุยไปค่ะ อีนี่ก็ลาดกูเก่งเว้ยอีเวนเอ้ยตีป้อมมันค่ะไปแล้วค่ะแม่กลับแล้วค่ะอีนี่เว้ยลูกอีลาดอีเวนอืมแต่อย่างน้อยก็ดีมันตาย เดี๋ยวเหลืออีนาคอสอีกตัวนะคะจะมาลอบสังหารแม่ไม่ได้ค่ะบอกเลยอีตีคีปก่อนค่ะหาเงินก่อนค่ะเอออืมนั่นไงมันอยู่ล่างค่ะบอกเลยค่ะแม่วิ่งแล้วค่ะเอ้ยไปค่ะอีนี่มันต้องตายค่ะอีนี่มันต้องเจอดีอืมเดี๋ยวมันจะมาตีมังกรแน่ค่ะรับรองร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะนั่นไงคะมาแล้วค่ะ รอค่ะ อืมรอไปค่ะอีดอกรอไปค่ะรอนานๆอาจจะบั่นทอนหัวใจนะคะอืมอืมไม่รอแล้วค่ะอีอืมอีดอกตกเครื่องอีกอีเวนเอ้ยโอ้ยวู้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 โอ้ยวู้วู้มึงเอ้ยว้าวู้เต็มเลยอีเวนโอ้ขอโทษค่ะขอโทษค่ะเมื่อกี้แค่หยอกหยอกค่ะโอ้ยโอ้ยอีนี่ขวางโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูตายแน่ค่ะแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะอู้อืมโอ้ รอดค่ะอีพวกนี้ไม่กล้าเข้าป้อมแม่ค่ะอีโง่สมน้ำหน้าค่ะแม่ไม่ตายหรอกค่ะอืมกูสวนด้วยค่ะเออตายไปค่ะมันเหรอคะอีเวนไล่ฆ่ากูเป็นไงล่ะอืมไหนอีมาหลอดอีกระทิงมาค่ะอืมแน่จริงอะหนีค่ะเมื่อกี้ยังวิ่งตามกูอยู่หลอดๆอีเวน อ่าอีนี่แม่ขอเถอะค่ะแม่ขอเถอะค่ะแม่ขอโอกาสอีกครั้งเถอะค่ะปล่อยแม่ไปเถอะค่ะอืมอย่าให้แม่ได้ตายเลยค่ะแม่ขอร้อง เออ ขอบคุณค่ะ แน่จริงก็เข้ามาค่ะ มาค่ะเคลียร์คลิปต่ออืมอ่าเลนล่างเขาตีกันอีกแล้วค่ะดอกตีกันเก่งเวอร์ ไปค่ะเราจะไม่พลาดค่ะบอกเลยค่ะตานี้มีศพค่ะบอกเลยค่ะเอออืมหลบได้อีเวนหรือว่ากูไม่แม่นวะเออมาค่ะตีป้อมมาเลยค่ะเอออีฮายาเตะค่ะมึงเจอแน่ค่ะอ่าอีนี่อืม อืม เดี๋ยวรอค่ะแม่พร้อมบินมาค่ะมาค่ะอีพวกนี้มาค่ะอืมแน่จริงออกมาค่ะ ออกมาค่ะมึงออกมาค่ะ มาค่ะรอค่ะแม่จะบินเข้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวรอเลยค่ะ มาค่ะ อืมอืมกลางกูอีดอกแตกแน่มาค่ะอ่ะอีฮาเตะสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นอืมอืมแม่หลบค่ะเอ้ยอู้อืมอีมาค่ะแน่จริงมาค่ะเอ้ยอีนี่อืมมาค่ะอืมอู้อืม อีเวนเอ้ย มึงนะบังอาจมาฆ่าแม่อืมตายไปค่ะ อืมขอบคุณมากค่ะ อืมอ่ะอีแพนด้าอีเวนไล่ข่มขืนวันเดอร์เหรอฮะอีห่าเอ้ยอืมอืมดอกคาป้อมไหมคะ เป็นไงบ้างคะวันเดอร์รู้สึกยังไงที่โดนผู้ชายไล่ตามขา แม่อยากมี moment นี้บ้างจังเลยอืมไปค่ะวิ่งค่ะ วิ่งแล้วค่ะ วิ่งแล้วค่ะ แม่กำลังไปค่ะ เลนกลางมีคนเคลียร์และไปเคลียร์บนให้วันเดอร์ดีกว่า ไปค่ะ อืมอีแพนด้า วันเดอร์คะเดี๋ยวแม่แก้แค้นให้ค่ะ อีมึงแอบอยู่นี่เหรอคะ อืมกูเห็นนะคะ อืมตายไปค่ะ ไล่ปีลูกกูอีเวนเอ้ย ตายไปค่ะ เวรกรรมตามสนองเนาะ ไปค่ะ คีบคีบตีป้อมมาเลยค่ะลูก เดี๋ยวแม่กลับเลนแม่ก่อน ไปค่ะ วันเดอร์ ลุยค่ะ เอ๊ะอุ้ยอีคีบมั่นตีกูอีเวนเอ้ย เลนตัวเองไม่รู้จักเคลียร์บ้างหรอกอีดอก เอ้ย สนใจแต่เลนคนอื่น อืมคนอื่นเขามาแย่งเลนมึงหมดละค่ะ เงินนะคะ รู้จักไหมคะ เงินนะคะ ตีเข้าไปค่ะ เอออืมตีเข้าไปค่ะ อืมอืมอืมอีดอก เอ้ย วาวอีกอีเวน บอกก่อนนะ ตัวนี้ฉันไม่ค่อยได้จับมันเท่าไหร่ อืมไปค่ะ อืมบินค่ะ อืมตายไปค่ะ ขาปอม โอ๊ยโอ้โอ้ยอีเวนโอ๊ยโอ๊ยมาจากไหนอีกแล้ว โอ๊ยอุ้ยอีนี่ โอ๊ยโอ้ยอีนี่มาจากไหนอีกแล้วอีเวนเอ้ย โอ๊ยอีนี่อีกคน โอ๊ยโอ๊ยปล่อยแม่ไปเถอะค่ะ โอ๊ยโอ๊ยรอดค่ะ อีห่า เอ้ย อีพวกนี้นี่มันไม่ได้เลยนะ ดักตลอดอีเวนมาจากไหนก็ไม่รู้ อู้กลับบ้านดีไหมเนี่ย เลือดแม่จะหมด กินเลือดก่อนค่ะ อืม ไปค่ะ เดี๋ยวไปมั่นที่เลนบนต่อ ไปค่ะ วิ่งแล้วค่ะ อืมอีพวกนี้มันไม่ได้เลยอีนาคอสกับอีแพนด้าเนี่ย สองรอบแล้วนะคะ ที่ดักแม่อย่างนี้ อีดอกรวมหัวกันหรือหืมอืมบินไปค่ะ อืมตายไปค่ะ แต่แม่ไม่ได้คิว งงมากค่ะ ไปค่ะ วิ่งต่อ ไปกลางต่อเลยค่ะ วันเดอร์คะแม่ขอได้ไหมอ่ะ เลือดแม่จะหมดอ่ะ อืมอืมอืมขอบคุณมากค่ะ เอออีนี่มันนิสัยดีเว้ย เออ มันเลิศ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ มาค่ะ ไปค่ะ กลับกลางกันค่ะ พวกมันอยู่กันเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเจอแม่สั่งสอนค่ะ อืมมาค่ะอ่ะอีฮายาเตะ อืมเจอค่ะ อืมความมั่นน่ะ อีเวนมั่นเหรอคะ อืมอืมโอ้ยโอ้โอ้อืมอีเวนเอ้ย มึงอะค่ะ มั่นเหรอคะ อีห่าบินเข้าป้อมเขาเนี่ยอีเวนเอ้ย ตายโง่ๆอ่ะค่ะ มาค่ะ อืออืมฆ่ามันค่ะ เอออืมยิงมันค่ะยอน อืมตายไปค่ะ อืมโอ้อืมยิงมันค่ะ เออตายไปค่ะ อีดอกดูคนอื่นตีกันก็หนุกเหมือนกันนะเนี่ย หรือว่าเราจะตายบ่อยๆแล้วมาถ่ายทอดสดกันไหมเอามา ไปค่ะ ไหนดูต่อค่ะ อืมโอ้อีนาคอสอืมยิง อืมหลังเดาะไปค่ะ ไปค่ะ แม่เกิดแล้วค่ะ ถึงเวลาแม่เล่นบ้าง อย่าไปปั้นอย่างนี้อีกนะคะ อีดอก บินเข้าป้อมเขาไปเลยค่ะ ความมั่นอกมั่นใจอะเนาะ ไปค่ะ เคลียร์เลนค่ะ แต่ฉันอยากได้มังกรอยู่นะ เพื่อนๆคะ เอามังกรหน่อยค่ะ อืม เพื่อนๆเราตีแล้วค่ะ อืม อีนี่ต้องการความช่วยเหลือค่ะ อืม บินไปค่ะ สู่ความเวิงว้างอันไกลโพ้น อืม อืม ตายไปค่ะ โอ้โอ้อีแพนด้า อ้า อีกแล้วอีเวน เอ้ย กูเพิ่งเกิด อีดอกทอง เออเอามันลูกวันเดอร์ฆ่ามันลูกอือฆ่ามันลูกเอออือตายไปค่ะมันอีเวน เกมนี้เพื่อนเราก็เลิศอยู่นะขอบอกแต่บอกก่อนค่ะเพื่อนๆเล่นกันไปก่อนนะคะแม่ขอฟาร์มแป๊บหนึ่งแม่อยากได้เงินมากเลยค่ะตอนนี้ร้อนเงินค่ะเออตายไปค่ะเอาเงินให้แม่ มาค่ะเดี๋ยวฟาร์มต่อ อืม ที่ไหนมีให้ฉันกู้บ้างคะฉันขอยืมหน่อยค่ะเอ๊ะอ่าเหมือนเพื่อนๆเราต้องการความช่วยเหลือนะคะไปค่ะวิ่งค่ะมาค่ะอืมอีพวกอีนี้อีมันเหรอคะอืมอืมโอ้โอ้โอ้ถอยก่อนถอยก่อนอืมเอามาเลยค่ะเพื่อนๆเอามาเลยค่ะอืมฆ่ามาเลยค่ะฆ่าฆ่ามาเลยค่ะฆ่ามาเลยค่ะเดี๋ยวยืนให้กำลังใจค่ะฆ่ามาเลยค่ะอืมไปค่ะตบป้อมมาเลยค่ะเชื่อแม่จบได้ค่ะ ไปค่ะมันตายสองแล้วค่ะไอ้อีแพนด้านี่อีห่าแยกดันมันจริงนะมึงอือแต่แม่ไม่สนหรอกค่ะตีไปเลยค่ะตีไปเลยค่ะเดี๋ยวแม่จะตีป้อมใหญ่มึงค่ะมาค่ะเพื่อนๆคะ มาค่ะถึงเวลาต่อสู้ค่ะอืมอืมสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นอืมตายไปค่ะ อีเวนมาค่ะอืมใครมั่นอีกคะมาค่ะอืมตีค่ะตีค่ะอืมตีป้อมมันค่ะเพื่อนๆอืมอืมคีบหมดอีเวนเอ้ยอืมโอ๊ยโอ๊ยเจ็บโอ๊ยอืมอีเวนฮะคีบมาแล้วค่ะอีตีค่ะตีค่ะโอ้อืมอืมมาค่ะมั่นเลยค่ะอืมตายไปค่ะอีเวนอืมมาค่ะตีค่ะตีค่ะจบเลยค่ะจบเลยค่ะเอออืมมาหลอดอีเวนอืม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 อีเวนอืมจบเลยค่ะ บอกเลยเกมนี้ปังมาก